สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชมโดยวันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มต้นนะคะกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณศูนย์การประชุมสหประชาชาติค่ะถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่านางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะได้เข้าร่วมและกล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมาธิการค่ะเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิกสมัยที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะโดยมีการสรุปสาระสำคัญดังนี้นะคะโดยนายกได้มีการกล่าวต้อนรับผู้แทนจากประเทศต่างๆอย่างอบอุ่นนะคะพร้อมทั้งแสดงความเสียใจค่ะอย่างสุดซึ้งต่อประเทศเมียนมาค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อเดือนก่อนนะคะแล้วก็ย้ำว่าไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือค่ะในด้านของมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยค่ะพร้อมกันนี้นายกได้มีการขอบคุณประชาคมโลกค่ะที่แสดงความห่วงใยต่อประเทศไทยค่ะในช่วงที่ประสบเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ผ่านมานะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุนะคะว่าการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบริบทของความท้าทายค่ะระดับโลกที่เชื่อมโยงกับการข้ามพรมแดงนะคะทั้งเรื่องของภัยพิบัติที่รุนแรงนะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะแล้วก็ความผันผวนทางเศรษฐกิจภาวะถดถอยของสิ่งแวดล้อมแล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติค่ะซึ่งจะผลส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพความมั่นคงแล้วก็การพัฒนาทั้งในเรื่องของระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกค่ะดังนั้นการเสริมสร้างความร่วมมือในทุกระดับนะคะแล้วก็ภาวะผู้นำที่มองไกลเนี่ยจึงเป็นกุญแจสำคัญค่ะที่จะยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศบรรทัดฐานสากลแล้วก็ความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ครอบคลุมนะคะในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเน้นย้ำค่ะถึงความสำคัญของกลไกพหุภาคีค่ะอย่างเช่นองค์การสหประชาชาติอาเซียนนะคะว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะในการรวมพลังประเทศสมาชิกค่ะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้สร้างความเชื่อมโยงแล้วก็ผลักดันนโยบายร่วมกันนะคะสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะในเรื่องของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกที่แม้จะมีแหล่งของการเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าครึ่งของโลกแต่ก็ยังเผชิญความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ภาวะยากจนที่ทวีความรุนแรงนะคะนายกก็ได้มีการแสดงความกังวลนะคะต่อความคืบหน้าในเรื่องของการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ กว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย เอส ดี จี เอส นะคะในภูมิภาคยังมีการก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยนะคะหรือว่าถดถอย ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าประเทศสมาชิกต้องร่วมกันปรับแนวทางค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่สร้างสรรค์และส่งเสริมนวัตกรรมในการพัฒนาค่ะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะนอกจากนี้ประเทศไทยยังได้ดำเนินการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็เคารพในเรื่องของความสมดุลของธรรมชาติค่ะโดยถือว่าเป็นรากฐานสำคัญนะคะในการที่จะผลักดัน เอส ดี เอส เอส ดี จี เอส ค่ะทั้งในระดับประเทศและก็ในเรื่องของการแบ่งปันองค์ความรู้แก่ประเทศที่สนใจนะคะโดยไทยเนี่ยยินดีแบ่งปันแนวทางพัฒนานี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคร่วมกันนะคะโอกาสนี้นายกก็ได้มีการกล่าวยุทธศาสตร์สำคัญที่จะนำไปสู่ความร่วมมือระดับภูมิภาคดังนี้นะคะหนึ่งในเรื่องของครัวโลกค่ะคุณผู้ชมโดยไทยตั้งเป้าหมายของการเป็นครัวของโลกค่ะโดยได้มีการมุ่งเสริมนะคะในเรื่องความมั่นคงทางอาหารแล้วก็เรื่องของการปรับโฉมเรื่องภาคเกษตรนะคะโดยการใช้เทคโนโลยีเกษตรแม่นยำค่ะแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะคะแล้วก็การพัฒนาเกษตรอัจฉริยะนั้นไม่เพียงตอบโจทย์ความมั่นคงในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะแต่ยังสร้างระบบอาหารที่ยั่งยืนเป็นธรรมนะคะแล้วก็ครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะแล้วก็สองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะที่ผ่านการขับเคลื่อนด้วยซอฟต์พาวเวอร์ค่ะแล้วก็พัฒนาโมเดลเศรษฐกิจที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะโดยไทยเนี่ยมีทุนทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งสามารถต่อยอดเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านอุตสาหกรรมวัฒนธรรมค่ะการออกแบบนวัตกรรมและก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะโดยเฉพาะแนวคิดของ Distressed Destination ค่ะแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะโดยชุมชนที่ช่วยกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจในพื้นที่นอกเขตเมืองนะคะสามค่ะการเปลี่ยนผ่านสีเขียวค่ะโดยไทยเนี่ยได้มีการเดินหน้าผ่านเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวผ่านนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะที่จะเน้นในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนค่ะใช้พลังงานสะอาดแล้วก็มีการส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะโดยตั้งเป้าให้ประเทศไทยบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะในปี สองพันห้าสิบ ค่ะแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะแล้วก็ในในไทยในปี สองพัน สองพันหกสิบห้า นะคะซึ่งจะช่วยส่งเสริมห่วงโซ่อุปทานระดับภูมิภาคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงด้วยนะคะโดยนายกได้มีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าภายในปี สองพันห้าสิบเนี่ยคุณผู้ชมประชากรโลกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอาศัยอยู่ในเขตเมืองค่ะซึ่งจะสะท้อนความจำเป็นของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนแล้วก็ปลอดภัยนะคะทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐานการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติตลอดจนในเรื่องของการรับมือกับอาชญากรรมข้ามชาติค่ะอย่างเช่นยาเสพติดการค้ามนุษย์แล้วก็อาชญากรรมไซเบอร์นั่นเองนะคะไทยจึงให้ความสำคัญในเรื่องของการเสริมสร้างทักษะดิจิทัลค่ะให้กับประชาชนนะคะควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายสำหรับตัวอย่างรูปธรรมนะคะของการลดความเหลื่อมล้ำในไทยในเมืองเนี่ยรัฐบาลได้มีการเสนอโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั่นเองนะคะในกรุงเทพมหานครที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มการเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เชื่อมโยงเมืองเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยรัฐบาลเนี่ยมุ่งจะขยายมาตรการในลักษณะนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆในอนาคตด้วยนะคะช่วงท้ายค่ะนายกได้มีการเสนอสามแนวคิดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ หนึ่ง ความร่วมมือระดับภูมิภาคเนี่ยต้องดำเนินควบคู่กับการดำเนินการในระดับชาติค่ะแล้วก็สองความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมเป็นกุญแจสำคัญของการเติบโตที่ครอบคลุมนะคะแล้วก็สาม ESCAP เป็นเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะแล้วก็สร้างกลไกความร่วมมือเพื่อเร่งรัดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะพร้อมกับมีการยืนยันว่าไทยพร้อมทำงานร่วมกับ ESCAP และก็ประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มั่นคงยืดหยุ่นและยั่งยืนสำหรับคนรุ่นปัจจุบันและก็อนาคตด้วยค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
รู้หรือไม่กินหมูดิบเสี่ยงเป็นโรคไข้หูดับ ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ติดเชื้อมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย เสียชีวิต สามสิบสาม ราย ไข้หูดับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสซูอิส โดยเชื้อสามารถเข้าสู่ร่างกายได้สองทาง หนึ่ง การบริโภคเนื้อและเลือดหมูที่ปรุงแบบดิบ หรือสุกๆดิบๆ สอง การสัมผัสกับหมูที่ติดเชื้อ โดยติดต่อสู่คนทางบาดแผล รอยขีดข่วนตามร่างกาย หรือทางเยื่อบุตาที่มีเชื้ออยู่ อาการหลังรับประทานเนื้อหมู หรือสัมผัสเลือดของหมูที่กำลังป่วยภายใน สิบสี่ วัน โดยทั่วไป ผู้ป่วยจะมีอาการตั้งแต่เป็นไข้ หนาวสั่น อาเจียน ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว เยื่อหุ้มสมองอักเสบ รายที่รุนแรง มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุด หรือหากไม่เสียชีวิต ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายแล้ว ส่วนใหญ่มักพบความผิดปกติตามมาในภายหลัง บางรายสูญเสียการได้ยินจนถึงขั้นหูหนวก หรือที่เรียกกันว่าไข้หูดับนั่นเอง โดยหากมีอาการและสัมผัสความเสี่ยงที่กล่าวมา ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาทันที การป้องกันตัวเองจากโรคไข้หูดับ หนึ่ง ไม่รับประทานเนื้อหมูที่ไม่สุก สอง ควรเลือกบริโภคเนื้อหมูที่มาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน สาม หากรับประทานอาหารปิ้งย่าง เช่นหมูกระทะ ต้องทำให้สุก และแยกอุปกรณ์ที่ใช้คีบเนื้อหมูสุกและดิบออกจากกัน สี่ สำหรับเกษตรกรหรือพ่อค้าขายเนื้อหมู ควรสวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่นรองเท้าบูท ถุงมือ เพื่อป้องกันการสัมผัสโรคจากหมูที่ป่วย
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชม โดยในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเทศกาลหนึ่งค่ะซึ่งเรียกว่าคือฮากับประเทศไทยเหมือนกันนะคะกับ World Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซนะคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้เปิดเผยว่านายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานค่ะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็ได้รายงานให้รับทราบนะคะถึงการเข้าร่วมงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โอซาก้าคันไซที่นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ งาน World Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซเนี่ยจัดขึ้นที่โอซาก้านะคะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่จัดขึ้นทุกๆ ห้า ปีค่ะ โดยมีประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะมาร่วมแสดงนวัตกรรมแล้วก็พัฒนาในหลายด้านด้วยกันนะคะซึ่งก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า จนถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวนะคะภายใต้การกำกับดูแลขององค์การระหว่างประเทศว่าด้วยงานมหกรรมโลกนะคะสำหรับ World Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซค่ะก็ได้กำหนดแนวคิดของการนำเสนอนะคะ Designing Future Society for Our Life ค่ะเพื่อที่จะสร้างเป้าหมายชีวิตที่ดีที่มีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพดีค่ะโดยแบ่งออกเป็น สาม แนวคิดย่อยนะคะได้แก่ Saving Life ค่ะ Saving Life นะคะการปกป้องชีวิตของผู้คนนะคะ สอง Empowering Life ค่ะการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็ สาม Connecting Life ค่ะส่งเสริมความเข้าใจในเรื่องของความแตกต่างของวัฒนธรรมนะคะโดยธีมหลักของงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า คือ Designing Future Society for Our Life ค่ะซึ่งก็จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาในด้านของนวัตกรรมเทคโนโลยีและก็ความยั่งยืนเพื่อที่จะตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงในอนาคตของสังคมโลกนะคะพื้นที่การจัดการเนี่ยก็กว้างขวางมากนะคะโดยมีไฮไลท์ที่น่าจับตามองของงานนี้ก็จะมีหนึ่งก็คือ Pavilion แห่งชาติค่ะ National Pavilion กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะก็มีการโชว์นวัตกรรมแล้วก็แนวคิดที่ดีที่สุดในด้านต่างๆตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะนำเสนอเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างเช่นหุ่นยนต์แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์นะคะเยอรมนีจะเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพลังงานทดแทนส่วนประเทศไทยเราค่ะจะนำเสนอเกี่ยวกับความยั่งยืนนะคะแล้วก็การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยปีนี้อาคารแสดงประเทศไทยหรือ Thai Pavilion ก็จัดสร้างในโซน Connecting Life ค่ะภายใต้ธีม Thailand Connecting Life for Greatest Happiness นะคะสร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะผ่านอาคารจัดแสดงนิทรรศการวิมานไทยนะคะซึ่งจะนำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรมที่มีรากฐานมาจากภูมิปัญญาไทยค่ะในคอนเซปต์ Smile นะคะ S ก็มาจากสยามค่ะ ยิ้มสยามงามสู่สังคมโลกนะคะ M ก็คือ Medical and Wellness Hub World Destination นะคะการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพและหมุดหมายการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ ส่วน I คือ Inspiration Towards Wellness Community นะคะแสดงความโดดเด่นเชิงภูมิประเทศ อากาศนะคะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตสุขภาพศรัทธาปัญญานะคะ L คือ Living Lab ค่ะ ห้องทดลองวิถีไทยนะ ส่วน E เป็น Enhancing Thailand นะคะมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยในสายตาประชาคมโลกนั่นเองนะซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยก็ได้มีการจัดนิทรรศการชั่วคราวนะคะภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าของนวดไทยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของนวดไทยโดยเฉพาะเลยนะให้ผู้ร่วมงานและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์นวดไทยค่ะแล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะซึ่งคณะที่เดินทางไปเปิดบูธเนี่ยก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนเลยนะคะแล้วก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจนะคะกับนิทรรศการทั้งในพาวิเลียนแล้วก็บริเวณตู้คอนเทนเนอร์นอกพาวิเลียนเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะโดยมีการเผยแพร่องค์ความรู้อัตลักษณ์ของนวดไทยนะคะมีการสอนบริหารฤาษีดัดตนค่ะคุณผู้ชมการสาธิตนวดไทยยืดเหยียดเฉพาะทางเจ็ดกลุ่มอาคารนะคะอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมนะคะคอบ่าไหล่นะคะหัวไหล่ติดนิ้วล็อกเป็นต้นนะคะรวมไปถึงนิทรรศการด้านของสมุนไพรค่ะคุณผู้ชมซึ่งผู้ที่ให้ซึ่งผู้คนก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะจีนยุโรปนะคะแล้วก็รวมผู้เข้าชมแล้วก็สาธิตสะสมด้วยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนเลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึง สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เข้าชมแล้วก็สนใจมากถึง สี่หมื่น คนเลยทีเดียวซึ่งต่างก็สร้างความประทับใจนะคะกับนิทรรศการไทยที่นำไปจัดแสดงด้วยนะคะโดยนายสมศักดิ์กล่าวว่างาน World Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซเนี่ยถือว่าเป็นงานระดับโลกค่ะที่ทำให้ประเทศไทยได้นำอัตลักษณ์นวดไทยสมุนไพรไทยนะได้ไปโชว์ให้ต่างชาติได้สัมผัสเปิดประสบการณ์โดยตรงเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะผู้มาร่วมงานนะก็มาสาธิตเรื่องของการนวดแน่นอนนะคะแล้วก็หมอนวดไทยที่ส่งไปในงานเนี่ยล้วนมีประสบการณ์นะแล้วก็ผ่านการฝึกอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงแล้วก็ สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงผ่านการเก็บเคสนะคะแล้วก็ตามที่หลักสูตรกำหนดด้วยนะคะทั้งเจ็ดกลุ่มอาคารนะคะจากจากวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยนะส่วนในเรื่องของสมุนไพรไทยค่ะคุณผู้ชมก็จะเน้นกลุ่มอโรมาค่ะให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่ได้รางวัล Premium Herbal Award ด้วยนะซึ่งนายสมศักดิ์ก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะทุกๆคนเลยแล้วก็หมอนวดไทยที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้นะคะแล้วก็ให้เห็นถึงการทำงานหนักจากตัวเลขของผู้ชมบูธของ ไทยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยรักษามาตรฐานที่ดีอย่างนี้ตลอดงานเพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยนะตามเป้าหมายที่เราจะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยพัฒนาไปสู่ศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติด้วยนะคะ โดยนายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการไปประชุมร่วมกับสภาแพทย์การการแพทย์นะคะแพทย์แผนไทยร่วมกับการวางแนวทางในเรื่องของนวดไทยด้วยนะคะ โดยจะเพิ่มศักยภาพเพิ่มค่าแรงให้มีรายได้เป็นที่น่าพอใจค่ะ รวมทั้งแนวทางการส่งออกนวดไทยไปยังต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็มีประเทศที่มีการเร่งรัดให้ส่งออกแรงงานด้านนี้อย่างมาก อย่างเช่นโอมาน ซาอุดิอาระเบียนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงแรงงานนะ ต้องมีการวางแผนจัดระบบระเบียบสร้างมาตรฐานเรียนรู้ภาษานะคะ วัฒนธรรม แล้วก็ฝีมือตามมาตรฐานหลักสูตร เพื่อที่จะเร่งรัดให้เกิดขึ้นโดยเร็วโดยสอดคล้องกับความต้องการของตลาด แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ได้โมงของนากามุระไม่ตรงกรอบครับ
ใครส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ย นี่มันเว็บพนันออนไลน์นี่หว่า กดเข้าไปดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ติดหนี้พนันออนไลน์ชีวิตดับสูญติดพนันหนัก
เฮ้ยไม่นะ นี่มันอะไรกัน ทำไมทำไม
จนหมดตัว ชีวิตพังเพราะพนันออนไลน์
ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ไม่ ไม่นะ เฮ้ย ไม่กดเข้าไปดีกว่า
มีสติรู้เท่าทันสื่อ ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมาที่เรื่องของ Soft Power กันดีกว่านะคะคุณผู้ชม โดยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็ได้มีงานสำคัญอีกเหมือนกันนะคะโดยนายประสบเรียงเงินค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สู่สากลค่ะแล้วก็เรื่องของการเจรจาธุรกิจนะคะณพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะนายประสบเรียงเงินนะคะได้กล่าวว่าตามนโยบายของนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้มีการมุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาชุมชนนะคะสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนค่ะตามกรอบแนวคิดหลักก็คือขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมค่ะโดยส่งเสริมศักยภาพและก็ความคิดสร้างสรรค์ของคนมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาทักษะและก็ปลดล็อกศักยภาพคนไทยคู่ขนานไปกับเรื่องการเพิ่มการเข้าถึงศิลปะวัฒนธรรมของผู้คนนะคะผ่านโครงการส่งเสริมทักษะสู่การเป็นแรงงานศักยภาพสูงค่ะแล้วก็การตั้งเป้าหมายว่าผู้ประกอบการชุมชนเนี่ยได้รับการพัฒนาส่งเสริมทักษะด้านของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเพื่อให้ผู้ประกอบการนำความรู้ทักษะไปใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวนะที่สำคัญก็คือนำมิติด้านวัฒนธรรมอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะเป็นเครื่องมือสนับสนุนการเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า และบริการของไทยนะคะรวมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันและส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลกนะคะปลัดกระทรวงก็ได้กล่าวว่าวธเนี่ยได้มีการร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะสมาคมการค้าส่งเสริมหัตถกรรมไทยภาคเอกชนและก็ภาคีเครือข่ายนะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลภายใต้โครงการขับเคลื่อนนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power ค่ะผ่าน สิบเอ็ด กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของคนไทยในการเป็นแรงงานทักษะสูงค่ะโดยจัดฝึกอบรม Upskill และ Reskill จากผู้ทรงคุณวุฒินะคะผู้เชี่ยวชาญในด้านของ Soft Power สี่ อุตสาหกรรมด้วยกันนะคะได้แก่การท่องเที่ยวศิลปะดนตรีและอาหารรวมไปถึงการขยายโอกาสทางการตลาดนะคะแล้วก็การส่งเสริมการเจรจาธุรกิจทั้งในและต่างประเทศนะคะแล้วก็การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายจากภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ห้า ภูมิภาคนะคะทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อย คนค่ะโดยมีผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่น สองร้อย ผลงานนะคะมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนไทยค่ะผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอาทิผลิตภัณฑ์ผ้าไทยนะคะผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์เอกหัตถศิลป์เอกอัตหัตถศิลป์นะคะอย่างเช่นของใช้งานฝีมืองานจักสานของที่ระลึกรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ด้านของการท่องเที่ยวดนตรีแล้วก็อาหารนะคะรวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและการประชาสัมพันธ์ผลงานผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต่อว่าโครงการนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับครอบครัวนะคะซึ่งก็จะมีการครอบคลุมแรงงานสร้างสรรค์กว่า สองพันสี่ร้อย ครัวเรือนค่ะคุณผู้ชมในกลุ่ม สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จาก ยี่สิบ จังหวัดด้วยกันนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากค่ะเพราะว่าได้เกิดแรงงานภาคศิลปะวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อย คนเลยทีเดียวนะแล้วก็เพิ่มรายได้ครัวเรือนจากการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อย่างน้อยหนึ่งคนค่ะนอกจากนี้เนี่ยภายในงานค่ะวธ.ก็ได้มีการร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะแล้วก็สมาคมการค้าส่งเสริมหัตถกรรมไทยเพื่อที่จะเชิญชวนผู้ซื้อรายใหญ่ค่ะที่สนใจสินค้าและบริการวัฒนธรรมเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็เจรจาธุรกิจนะคะโดยเน้นในเรื่องกลุ่ม buyer เป้าหมายหลักนะคะเป็น trader ห้างสรรพสินค้าสมาคมการค้าภายใต้สภาหอการค้าแล้วก็สภาอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ช่องทางในเรื่องของ อีคอมเมิร์ซค่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือโรงแรมร้านอาหารค่ะและธุรกิจจัดเลี้ยงนะคะเนื่องจากว่าเป็นตลาดที่กำลังเติบโตค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องการสินค้าที่มีเอกลักษณ์และคุณภาพสูงนะคะซึ่งอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่เพียงแค่มีตลาดขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นโอกาสในการนำเสนอสินค้าที่สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะคะอาทิสิ่งทอพื้นเมืองค่ะคุณผู้ชมเครื่องใช้นะคะบนโต๊ะอาหารก็ดีนะงานฝีมือของตกแต่งตลอดจนผลิตภัณฑ์อาหารค่ะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีรากฐานจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะดังนั้นหากจะพัฒนานะแล้วก็ยกระดับสินค้าให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่า เชื่อว่าจะเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้เจรจาการค้ากับผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกได้ด้วยนะคะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จัดไปแล้วค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง จนถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนี่ก็คือการส่งเสริมศักยภาพแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของคนให้เป็นเศรษฐกิจของครอบครัวที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาทักษะเชิงสร้างสรรค์นะคะควบคู่ไปกับการตลาดนะคะแล้วก็ยกระดับกลุ่มรายได้ต่ำและปานกลางค่ะสู่ระดับรายได้สูงนะคะช่วยลดช่องว่างทางรายได้และเพิ่มความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชุมชนรวมไปถึงส่งเสริมการใช้ทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นพลังทางเศรษฐกิจใหม่ซึ่งไม่ได้แค่สร้างอาชีพนะคะแต่ว่าสร้างผู้ประกอบการที่ใช้ศิลปะวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะยืนหยัดบนเวทีธุรกิจได้จริงนะคะด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสันมาลีศรีค่ะซึ่งเป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยก็ได้กล่าวนะคะว่าสถาบันเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการผลักดันนวัตกรรมนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ สี่ สาขาค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยสู่ความเป็นสากลค่ะอีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการจะทำแผนนะคะและแนวทางการดำเนินงานโครงการค่ะเพื่อที่จะให้เป็นรูปธรรมนะคะเกิดผลสำฤทธิ์บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วก็เกิดประโยชน์ในทั้งระดับชุมชนแล้วก็เครือข่ายผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมนะคะโดยได้ดำเนินการ หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือจัดทำกรอบแนวคิดรูปแบบแผนงานดำเนินการนะสองค่ะศึกษาแล้วก็วิเคราะห์องค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะสามก็คือการพัฒนาทักษะสู่การเป็นแรงงานศักยภาพสูงนะคะสี่ก็คือมีการจัดมหกรรมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สู่สากลและการเจรจาธุรกิจนะคะห้าก็คือการประชาสัมพันธ์และขั้นตอนสุดท้ายก็คือมีการประเมินผลด้วยนะคะโดยที่จะมุ่งหวังให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศมีความรู้ความเข้าใจค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และพัฒนาเศรษฐกิจในด้านของศิลปะวัฒนธรรมประเทศไทยสู่การมีซอฟต์พาวเวอร์และสามารถแข่งขันได้ในเวทีสากลต่อไปในอนาคตค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านทราบแจ้งเหตุไฟป่าบริเวณนอกเมืองเปลี่ยน
รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้
พ่ออย่าเผาเลยนะคะ
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหมู่บ้านหนึ่งซึ่งแปลกมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าน่าอัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือหมู่บ้านชาดีซิงลาปูค่ะซึ่งอยู่ในรัฐมหารัฐทัตตราตะนะคะประเทศอินเดียนั่นเองนะคะหมู่บ้านแห่งนี้โดดเด่นจนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหมู่บ้านไร้ประตูค่ะคุณผู้ชมแต่ที่น่าทึ่งก็คือแม้จะไม่มีประตูบ้านไม่มีกุญแจแล้วก็ไม่มีรั้วสูงล้อมรอบแต่ว่าไม่มีเหตุการณ์ขโมยเกิดขึ้นเลยถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะหมู่บ้านแห่งนี้นับถือพระซานิเทพค่ะคุณผู้ชมหรือว่าเป็นที่รู้จักในชื่อของชานิเดฟนะคะท่านเป็นเทพแห่งความยุติธรรมผู้เคร่งครัดแล้วก็เที่ยงธรรมมากๆเลยค่ะชาวบ้านของที่นี่เนี่ยต่างเชื่อมั่นว่าท่านจะเฝ้าดูหมู่บ้านอยู่ตลอดเวลานะซึ่งก็จะมีตำนานหนึ่งเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยพบหินสีดำขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมลอยมากับน้ำนะหลังจากสัมผัสหินนั้นก็พบว่ามีเลือดไหลออกมาค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระสานิเทพก็ได้ปรากฏกายในฝันของชาวบ้านค่ะแล้วก็บอกว่าหินนั้นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านก็เลยขอให้ชาวบ้านเนี่ยบูชาหินนี้โดยไม่ต้องสร้างหลังคาหรือว่ากำแพงใดๆเลยเพราะว่าท่านต้องการอยู่ภายใต้ท้องฟ้าที่เปิดโล่งนะเพื่อที่จะเฝ้าดูแลและปกป้องหมู่บ้านจากสิ่งชั่วร้ายนั่นเองมีเรื่องเล่านะคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยคิดไม่ซื่อหรือกระทำผิดท่านจะลงโทษทันทีค่ะไม่ใช่ด้วยอาคมหรือว่าอาถรรพ์แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะมีคำอธิบายใดๆเลยเช่นรถเสียกลางทางโดยไม่มีเหตุผลนะหรือว่าธุรกิจล้มละลายหรือว่าแม้กระทั่งมีการเจ็บป่วยกระทันหันอย่างนี้ก็มีนะโดยชาวบ้านในชานีซิงลาปูค่ะก็ใช้ชีวิตแบบนี้เลยคุณผู้ชมก็คือไม่มีประตูบ้านไม่มีกรล็อกนะแม้แต่ร้านค้าหรือธนาคารค่ะคุณผู้ชมก็ไม่มีประตูเช่นกันนะโดยในปี สองพันสิบเอ็ด ธนาคาร ยู ซี โอ ก็ได้มีการเปิดสาขาในหมู่บ้านแห่งนี้แต่ว่าธนาคารไม่มีประตูนะถือว่าเป็นธนาคารแห่งแรกในอินเดียที่ไม่มีประตูด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการแสดงถึงความไว้วางใจในพระสานิเทพค่ะแล้วก็ความซื่อสัตย์ของชาวบ้านต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีเนี่ยคุณผู้ชมชานีซิงคาปูไม่เคยมีสถานีตำรวจนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งหนึ่งนะคะก็คือในอดีตเนี่ยคุณผู้ชมผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขตศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระสานิเทพนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในปี สองพันสิบหก ค่ะมีกลุ่มนักเคลื่อนไหวค่ะเพื่อสิทธิสตรีก็ได้มีการเรียกร้องนะให้ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าในพื้นที่ดังกล่าวได้นะในที่สุดศาลสูงบอมเบย์ก็ได้มีการตัดสินให้วัดเนี่ยอนุญาตให้ผู้หญิงสามารถเข้าเขตศักดิ์สิทธิ์ได้ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านของสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมทางเพศในอินเดียด้วยนะคะต้องบอกว่าแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนนะคุณผู้ชมแต่ว่าความศรัทธา ของผู้คนที่นี่ยังมั่นคงค่ะ แล้วก็ทำให้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ที่โลกเนี่ยต้องหันกลับมามองเลยทีเดียวนะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับ แล้วก็ผสานกับความศรัทธาที่อยู่ที่อยู่หมู่บ้านที่ที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าหมู่บ้านชานีสิงหลปูเนี่ยถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ